ทุกคนลำห้วย ลำห้วยลำห้วยลำห้วยบ้านเรา ลำห้วยบ้านห้วยหมาดนะคะ ทีนี้มีปลาเยอะมากเลยนะ เนี่ยดู ห้วย โอ้ตรงนั้นรถไปไม่ได้แล้วมั้งดูสิ ถ้าไปนี่คือมันแตกแน่เลยอะ ลำห้วยของเรา ฤดูฝนก็น้ำก็จะเยอะหน่อยนะทุกคน แต่ถ้าไม่ใช่ฤดูฝนน่ะน้ำมันจะเหลือน้อยมันจะแห้งนะคะนี่น้ำเยอะมากเลย ล้างก่อน สดชื่นไหม สดชื่นไหม น้ำเย็นโอ้ยเย็นมาก มีใบไม้ลอยมา ทำความสะอาดก่อนกลับบ้านนะคะล้างมือล้างเท้า ทุกคนอันนี้ดอกบัวตอนต้นดอกบัวตอน